สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันไวนิดหนึ่งนะคะเมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะเมื่อวาน ผลไม้น้องมุกไม่สุกนะคะกล้วยไม่สุกนะก็เลย รอวันนี้นะคะก็หาเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะแวะเข้ามา พูดคุยนะคะส่งกำลังใจให้กับน้องมุกกันได้นะคะ
ระดับเราถ้าทำไม่ได้นั่นแหละคือเรา
นะ นะ
อย่าเลยตาโลถ้าเราให้ตาโลมาช่วยมีหวังห้องเละกว่านี้แน่แต่วันนี้เราก็มีผู้ช่วยมาช่วยเราด้วย
นะ เปิดเบาๆลูก ขายของเปิดเบาๆ ขึ้นขึ้นไปนอนเล่นบนบ้านไปเปิดพัดลม เออ ถุย ถุย ขึ้นไปเปิดพัดลมนอนเล่นบนบ้านไปเย็นๆ ไป สวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ
นั่นบ้านอันนั้น
ไป เปิดพัดลมนอนเล่นไป
นั้นบนบ้านอันนี้ข้างหลัง สบายสบาย
พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางไปแต่เช้าเหมือนเดิมนะคะไปแต่เช้า นะไปใส่น้ำเกลือนะคะ
นะครับ ครับ แม่มีคนโทรมา
ถ้าถามถึงค่าแรงของผู้ช่วยคนนี้นั่นก็คืออาหารชั่วโมงละมื้อน้องบ่นหิวตลอดเลยตอนนี้เราก็จะเอาฝอยๆมาแขวนให้ทั่ว
นะ
ฮะ
สวัสดีนะคะพูดคุยทักทายกันได้นะคะ
อยู่ในเสียง
ห้องไปเลยเราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรขอเรียกเป็นฝอยๆแล้วกันส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงเท้ายักษ์เราก็จะทำการพิสูจน์กลิ่นก่อนนำมาใช้อืมอร่อยบอกนะว่านี่ส้มตำเอาไปใช้แล้วบอกเลยว่าไปเจอที่ร้านครั้งแรกคือสะดุดตามากแต่พอเอามาลองใส่ไม่เหมือนคอนเซ็ปต์
ช่วงนี้คุณหมองด ไป อาบน้ำนะคะไปอาบน้ำที่สระ
ก็น่ารักดีนะ
นะคะงดเล่นน้ำก่อนเนาะ งดเล่นน้ำก่อน ก็
ได้ยังไงล่ะเพราะว่าอยากอยู่เรามาได้นิดเดียวเองแต่วันนี้ของตกแต่งห้องเราเยอะมากแต่ถ้ามีต้นไม้ใหญ่ๆสักต้นหนึ่งตั้งไว้กลางห้อง
เป็นการทำให้แบบ อ่า ไตทำงานหนักนะคะไตขึ้นนะคะ
เราเอากลับบ้านไม่ได้โอ้ยเราขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อแค่นี้ก็หมดแล้วแม่เราก็ขอเข้ามาแจมแม่เราสิเอาฝอยๆไปแขวนคอแล้วก็เต้นถ้าถามว่าลูกติดแฟนได้ใครมานี่ก็ต้องตื่นเลยดูจากคลิปก็ได้จัดไปตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วพี่ก็ห้องไงถามอะไรแปลกๆและตอนนี้ห้องเราเสร็จแล้วเราได้ชมสภาพห้องกันครั้งแรกโอ้โห Amazing อาจจะไม่ได้สวยมากแต่ก็สวยอยู่คุณสไปเดอร์แมวของเราก็ทำการเล่นกับลูกโป่งถ้าแตกใส่หน้านี่จะขำที่ส่วนแมวตัวอื่นๆนะหรอก็ทำการสำรวจห้องเป็นปกติของแมวบ้านเราแต่ถ้าถามว่าแมวตัวไหนดื้อสุดบอกเลยว่าดื้อเท่ากันทุกตัวและก็ดื้อมากด้วยถุงเท้ายักษ์ของเราก็เอามาแขวนไว้ข้างห้องและน้องแมว
ขึ้นไปนอนบนบ้านดีกว่า
ผลไม้
ของเราจะไปนอนได้ยังไงเนี่ยแต่ขึ้นชื่อว่าคุณซุปเปอร์แมวนี่น่าจะไม่ดีแหละสำหรับ
เรียนเชิญนะคะแม่แม่จ๋า คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนร้อนนะคะแม่แม่จ๋า นะก็ใส่น้ำไว้ให้กับน้องมุกนะได้เล่นข้างหลังนะคะถ้าเกิดว่าร้อนแต่ว่ามาอยู่ข้างนอกอย่างนี้ดีนะคะจะได้ให้น้องแบบ อ่าร้อนๆนะจะได้เล่นน้ำจะได้หิวน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าไปอยู่เย็นๆแล้วไม่ค่อยอยากจะกินน้ำ <coughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล
เออแม่ครับ
ครับ อะไรลูก
รออะไรอยู่
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ ชำระแล้วค่ะ โอนไปค่ะ กสิกรค่ะ ยอดเหรอคะ ยอด หนึ่งหมื่นแปดร้อยค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็นะมาเจอกันไวนิดหนึ่งนะคะ แม่จ๋า ท่านใดจะนะร่วมเมตตานะป้อนผลไม้ให้กับน้องมุกเรียนเชิญได้เลยนะคะ แม่จ๋าบำรุงน้องมุกนะคะ เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะแม่แม่จ๋า มาส่งกำลังใจให้กับน้องมุกกันนะคะ เมื่อวานก็ไม่ได้เจาะเลือดไปนะคะ ไม่ได้เจาะเลือดไปตรวจก็เลยแบบ อ่าไม่ทราบผลนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็เพิ่งเจาะไปนะ น่าจะรู้ผลช่วงเย็นๆเหมือนเดิมนะคะ ห้าโมง ห้าโมงกว่าๆนะคะ แม่จ๋านะ วันก่อนนนก็บาค่าไตขึ้นนะคะ คุณหมอก็เลยงด อ่า วันนี้คุณหมองดงดไปเล่นน้ำนะคะ ลดงดไปอาบน้ำนะคะ เพราะว่าไปอาบน้ำนะคะ เวลาเล่นน้ำแรงๆนะ ไตทำงานหนักนะคะ ก็ เดี๋ยวจะขึ้นอีกนะคะ โอ้ย โทรศัพท์แม่ควานร้อนเด้อนะคะ เหมือนจะดับไปอีกซะแล้วนะคะ ถ้าเครื่องดับต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะ ได้เปิดไลฟ์ใหม่นะคะแม่แม่จ๋า ท่านใดจะเมตตาตะกร้าแรกให้กับน้องมุกนะคะเรียนเชิญนะคะแม่แม่จ๋าเรียนเชิญได้เลยนะคะโทรศัพท์ร้อนก็ไม่ได้เนาะนะคะวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะแม่จ๋า <coughs> พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางไปแต่เช้านะคะ เพราะว่าไปสายไม่ได้ร้อนนะคะร้อนร้อน